ปูพ่งปูแม่เอ่อนี่ก็ดีอืมปูไปปนในี่้หงโอ้ยนั่นก็ติเเหรอทัางมนอ่านันไมไปใจอันจะหันว่านีแต่หนี่นม่หันก็นั่นาหายแลยไหนมมจูบไหม Tăng cái đây Ăn phố phố đi Mình bắt bắt thầy làm miếng chua Mình chua